อ่าไทยโพสต์ นะนายกพอใจไทยอันดับหนึ่งอาเซียนต่อเนื่องสามปีในรายงานประเทศที่มีการพัฒนายั่งยืนแน่นอนไม่มีประเทศใดสู้คนไทยได้หรอกถูกต้องแล้ว นะการพัฒนาแบบยั่งยืนในประเทศไทยจะมั่นคงที่สุดมีคำสอนพระพุทธเจ้ามีพ่อครูพ่อหลวงมีพระโพธิสัตว์มีปราชญ์ต่างๆที่ช่วยกัน ถูกตรงหลักพุทธะเลยจะเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนไปเรื่อยๆเรื่อยๆก้าวหน้าไปเรื่อยๆเลยทำไปเลยทำไปเลย ทำไปเลยมันจะก้าวหน้าไปเรื่อยๆสุดท้ายคนจะมาเอาตามประเทศไทยนี่แหละ นะ Post Today จากก้นบึ้งหัวใจบิ๊กตู่ผมรักประชาชนนะจริงถ้าไม่รักก็ไม่ทุ่มเทขนาดนี้หรอกลุงตู่เนี่ยรักประชาชนจริงๆ ทุ่มเทจริงๆนะ บิ๊กตู่เปิดใจก้นบึ้งผมรักประชาชนรักอย่างเจตนารมณ์บริสุทธิ์ เจตนารมณ์บริสุทธิ์ผมไม่ต้องการหาอะไรจากเขา จริงอาจารย์ก็สัมผัสได้ลุงตู่เป็นอย่างนั้นจริงๆอาจารย์ก็สัมผัสได้ นะ เอาเลยลุงตู่สู้ๆนี่เขาพยายามโจมตีลุงตู่เรื่องนะจ๊ะนะจ๊ะอะไรอะไรอย่างนี้นะก็คนชังนะพูดอะไรมันก็ผิดหมดนั่นแหละไม่คิดอะไรมากแล้วนะพวกปากหอยปากปูเขาก็นะปากหอยปากปูปากหมูปากจุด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  เดี๋ยวเขาจะหาว่าหยาบนะก็เว้นไว้หน่อยนะแหมจะพูดว่าหมามันก็ไม่ดีนะ มันไม่พูดดีกว่ามันดีกว่านะแหม ก็ปากหอยปากปูปากจุดปากหมูปากจุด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 อย่าไปพูดคำว่าหมามันไม่ดีนะ นะเราก็ไม่พูดเนาะ นะโอ้ยเขาไม่ชอบลุงตู่นะทำอะไรก็ผิดหมดนั่นแหละ ถ้าจะพูดเรียบร้อยอ่ะสมมตินะพูดเรียบร้อยเอาพูดว่านะจ้าเขาก็หาว่าพูดไม่เหมาะไม่ควรในสถานการณ์วิกฤตไม่ควรพูดจริงๆลุงตู่ก็พยายามพูดให้มันคลายให้สถานการณ์มันคลี่คลายไม่ให้มันเครียดมากทุกวันมันก็เครียดมากอยู่แล้วไปให้มันเครียดต่อไปอีกก็เลยพยายามคลี่คลายคลี่คลายออกไปเขารู้อยู่แล้วทุกคนลุยเต็มที่ก็เลยให้คลี่คลายกันไป แต่พวกนั้นก็พวกไม่ชอบก็ถือโอกาสเลยเอามาคำว่านะจ๊ะนี่มาโจมตีว่าแหมพูดไม่เหมาะสมในเวลาที่มันวิกฤตนะจริงๆพูดเหมาะสมแล้วให้มันคลายๆมันเครียดมาก แต่ทีนี้ถ้าลุงตู่เคร่งเครียดนะไม่ไม่พูดนะจ้าไม่พูดคลายอะไรก็จะหาว่าสถานการณ์เคร่งเครียดอยู่นี่คือทำหน้าเครียดเข้าไปอีกมันก็หนักเข้าไปอีกสิว่างั้นเอา ตกลงถ้าไม่ อ่าแล้วไปพูดเอาจริงเอาจังอะไรเดี๋ยวก็โจมตีอีกว่าไปกดดันคนนั้นคนนี้เคร่งเครียดไม่ไม่รู้จักผ่อนคลายสถานการณ์ที่กำลังเคร่งเครียดนี่ให้ผ่อนคลายบ้าง นะถ้าลุงตู่เคร่งเครียดเดี๋ยวก็จะหาว่าเคร่งเครียดนั่นน่ะ จะหาว่าเคร่งเครียดนะก็โจมตีอย่างอื่นไปอีก หาว่าเคร่งเครียดไปอีกหาว่าไม่รู้จักผ่อนคลายอีก นะพอผ่อนคลายอย่างนี้ก็หาว่าไม่รู้จัก กาลเทศะอีกโอ้ยคนชังกันนะนะทำอะไรก็ผิดหมดนั่นแหละอย่าไปคิดมากเลยธรรมดาเหมือนกันกับหมอยงโดนลุงตู่กับหมอยงโดนเหมือนกัน คนชังกันน่ะมันไม่มีดีหรอกมันเป็นสัจจะอยู่แล้ว เป็นสัจจะอยู่แล้วพระพุทธเจ้าตรัสเนี่ยทำอะไรก็ผิดหมด <laughs> ไม่ต้องคิดมากนะทำดีต่อไปกันแล้วกัน <laughs> ทำดีต่อไปได้ใจที่เป็นสุขได้ใจที่เข้มแข็งเอาเลยทำดีแล้วสู้ๆเลย ตอนนี้อาจารย์ดูอยู่เนี่ยยังไม่เห็นมีใครมีผลงานในการแก้ปัญหาโควิดแก้ปัญหาต่างๆเท่ากับลุงตู่รัฐบาลแล้วก็เนี่ยแล้วก็ประชาชนไทยที่ช่วยกันอยู่ตอนนี้ข้าราชการและประชาชนที่ช่วยกันอยู่ตอนนี้เนี่ยนะที่ทำกันอยู่ตอนนี้ร่วมไม้ร่วมมือกันอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ลุงตู่ไปจนถึงทีมทั้งหลายที่ช่วยกันอยู่ทั้งปัญหาโควิดปัญหาอื่นๆเนี่ยนะก็ยังไม่มีใครเนี่ยมีผลงานได้ดีกว่า ถ้ามีก็เอามาโชว์ซิทำให้ดูซิไม่ต้องทำใหญ่เท่าลุงตู่ทำดูแลปวดหัวทั่วประเทศก็ได้ไม่ต้องกว้างขนาดนี้ก็ได้ทำเล็กๆก็ได้หมู่บ้านเดียวก็ได้ชุมชนเดียวก็ได้ทำให้ดูซิให้มันดีกว่าลุงตู่ทำเลยแล้วโชว์ขึ้นไปเลยนี่ฉันทำแล้วนี่ฉันทำแล้วแต่นี่มันมีแต่ปากเห่าบ้อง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 อย่างนั้นนะมันไม่เห็นมีของจริงเลยอาจารย์เห็นพวกมาพูดนี่ เห็นแล้วมันไม่อายปากตัวเองเลยหรือไงนะ เขาไม่อายปากตัวเองเลยหรือไงนะ มันน่าอายปากจริงๆตัวเองไม่มีผลงานแม้แต่แอะเดียวชุมชนเดียวที่คุณแก้ปัญหาได้ก็ไม่มีตัวอย่างเลยเล็กๆก็ทำให้มันได้สิ แล้วอวดดีจะไปแก้ปัญหาใหญ่ทั้งประเทศปะโถเอ้ยนะพูดอยู่ได้ พูดอยู่ได้ เล็กๆก็ยังทำไม่สำเร็จเลย นะใหญ่จะไปทำได้อะไร เล็กๆครอบครัวเดียวก็แก้ไปให้มันได้สิคุณไปแก้ปัญหาสักครอบครัวหนึ่งไปให้มันได้สำเร็จแล้วเด่นๆขึ้นมาเลยลดปัญหาต่างๆนานาได้เลยนะ แล้วก็ขยายไปถ้าคุณทำได้ก็ขยายไปชุมชนหนึ่งเอา ให้ชุมชนหนึ่งไม่ต้องถึงหมู่บ้านหรอกเป็นกลุ่มหมู่กลุ่มหนึ่งแล้วคุณแก้ปัญหาได้อะ ไม่ต้องอะไรมากแก้ปัญหาปัญหาพรรคของตัวเองให้มันได้ก่อนพรรคพวกตัวเองให้มันได้ก่อน ทั้งพรรคทั้งพวกของตัวเองแก้ให้มันได้ก่อนสิแก้ปัญหาพรรคพวกของคุณนะให้มันได้ก่อนนะ ให้หมดปัญหาให้มันได้ก่อนแล้วค่อยโชว์ไป แล้วค่อยโชว์ไปว่าตัวเองนี่แก้ปัญหาได้จริงมีวิธีแก้ปัญหาแล้วเสนอสิว่าคุณแก้ยังไงคุณเสนอสิคุณแก้ยังไงแล้วเอาความจริงนั้นไปลงมือทำแล้วมันแก้ได้จริงไหมแก้ได้จริงค่อยมาพูด ปัญหาชีวิตมันไม่ใช่ง่ายๆนะจะบอกให้ คนเราทำชั่วมาหาที่ต้นที่สุดไม่ได้นะแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนทุกคนนะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่เว้นแม้แต่ตัวท่านเองนะตัวพระพุทธเจ้าปางที่ยังไม่บำเพ็ญกี่ล้านชาติมาแล้ว ไม่เว้นแม้แต่พระพุทธเจ้าไม่เว้นใครเว้นใครท่านว่าพลาดทำชั่วมาหาที่ต้นที่สุดไม่ได้ทั้งนั้น เสพกิเลสมาทั้งนั้นน่ะ เสพความอยากมาทั้งนั้นเสพกิเลสมาทั้งนั้นน่ะสั่งสมวิบากร้ายมาทั้งนั้นน่ะมันไม่ใช่น้อยๆนะเพราะฉะนั้นปัญหาเนี่ยมันจะรุมเร้าเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่เลยนะ ปัญหาใหม่จากความอยากใหม่นี่ก็เยอะแยะไปหมดเลย ปัญหาเก่าจากความอยากเก่าอีกวิบากที่ซัดเอานะมันไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่ มันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกที่จะแก้ปัญหาคนหนึ่งคนจะบอกให้ แก้ปัญหาคนหนึ่งคนนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจะบอกให้คุณอย่าอวดดีเลยแก้ปัญหาตัวเองให้มันได้ก่อนเถอะ ไล่ไปจริงๆแก้ปัญหาตัวเองให้มันได้ก่อนเถอะคนหนึ่งคนนี่ไม่ใช่จะแก้ปัญหาได้ง่าย หายทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องร้ายให้มันได้ก่อนเถอะ แก้ปัญหาตัวเองนะให้มันได้ก่อนเถอะ ความอยากนะทุกข์จากความอยากของตัวเองนะ ลดความอยากให้มันได้ก่อนเถอะ แล้วค่อยไปแก้ปัญหาคนอื่น ตัวเองยังแก้ปัญหาตัวเองไม่ได้เลยไม่จะไปแก้ปัญหาคนอื่นได้ยังไง วันดีบดีไปงั้นแหละไม่ต้องไปแคร์หรอก นะลุงตู่บริหารไปเลยไม่ต้องไปแคร์ ทำดีแล้วลุงตู่กับทีมทั้งหลายกับทีมงานน่ะทำดีแล้ว นะข้าราชการที่ร่วมมือก็ดีแล้วประชาชนที่ร่วมมือก็ดีแล้วทำต่อไปเลยไม่ต้องไปแคร์หรอก ไม่ได้ไปแคร์เสียงที่มันไม่มีฤทธิ์อะไรในการแก้ปัญหานะนะ ไม่ต้องไปแคร์คนที่ไม่มีความสามารถในการแก้ปัญหา เอาแต่วิพากษ์วิจารณ์แต่ตัวเองไม่มีผลงานในการแก้ปัญหา ไม่ต้องไปแคร์เสียงที่มันแก้ปัญหาไม่ได้นั่นนะ มันแก้ปัญหาอะไรไม่ได้หรอกเสียงเหล่านั้นนะ นะไม่ได้มีผลงานในการแก้ปัญหาเลยพูดเอาพูดเอาพูดยังไงใครก็พูดได้ทั้งนั้นนะทำดูสิเราจะรู้ว่ามันยาก ทำดูสิ พระพุทธเจ้าบอกแก้ปัญหาชีวิตคนยากยิ่งนักยากยิ่งนักจะพาคนพ้นทุกข์นี่ยากยิ่งนักจะบอกให้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ยากยิ่งนัก เพียรเข้าไปเลยใครทำถูกตรงแล้วลุงตู่ทำถูกตรงแล้วเพียรเข้าไปเลยทำเข้าไปเลย น่าเพียรเข้าไปเลยทำเข้าไปเลยไม่ต้องไปแคร์สิ่งเหล่านี้ แล้วมันก็ต้องโดนอย่างนี้เป็นธรรมดานั่นแหละเพราะว่า พระพุทธเจ้าบอกสองอย่างหนึ่งคนผิดศีลคนโง่มันเยอะ มันก็ไม่เข้าใจในสิ่งที่คนถูกศีลทำมันก็งงไม่เข้าใจมันก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์ตามความโง่ของเขานั่นข้อที่หนึ่งพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ข้อที่สองท่านก็ตรัสว่าเออแต่ละคนได้พลาดทำชั่วมาหาที่ต้นที่สุดไม่ได้ ชาติใดชาติหนึ่งที่เรายังไม่ใช่คนดีนะปางใดปางหนึ่งก็มีกิเลสครอบงำหนาๆมากๆนี่ก็ทำเหมือนเขานี่แหละไปว่าคนดีอย่างนี้แหละ <laughs> ชาตินี้มาเป็นคนดีมันก็ต้องโดนนะมันธรรมดาเลยแหละนะ นะรับแล้วก็หมดไปก็โชคดีขึ้นนะก็มีแต่วิบากร้ายหมดไปหมดไปเท่านั้นแหละไม่มีอะไรหรอกนะเต็มใจรับเต็มใจให้หมดไป นะเราทำมามากกว่านั้น นี่ดีดันออกแล้วนะนี่ถ้าดีไม่ดันออกหนักกว่านั้นอีก <laughs> เราทำหมดไปก็โชคดีขึ้นนะอ้าวก็ไม่ต้องไปทุกข์อะไรอ้าวสู้ๆลุงตู่และทีมสู้ๆนะข้าราชการไทยประชาชนไทยสู้ๆทำมาดีแล้วทำดีต่อไปให้มันดียิ่งขึ้นสมบูรณ์ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปอีก นะ มติชนไลน์ Global Focus โลกร้อนวิบัติภัยใกล้แค่เอื้อมว่างั้นนะแน่นอนโลกร้อนนะมันหนักขึ้นไปเรื่อยๆแน่ๆอยู่แล้วนะ เนี่ยมัน โอ้เขา แน่นอนเลยแหละเขา ปีนี้นี่มันใกล้จริงๆนะ ปีนี้นี่ก่อนจะอ่านอันนี้เนี่ยอาจารย์เห็นเนี่ยฝนไม่ค่อยตกเท่าไหร่เลยนี่จะแรงกันทั้งโลกเลยนะนี่ จะแรงกันทั้งโลกเลย ขนาดที่ภูผาปกตินะเดือนนี้นี่น้ำป่านี่มาแล้วลืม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 แล้วเราต้องโอ้โหน่าแก้ไขกันเต็มที่เลยนะ น้ำป่ามาลืมลืมอันนี้น้ำป่าไม่มาไหล เบาๆเท่านั้นเอง ไหลเบาๆแต่ดีพอแรงๆหน่อยก็ตกให้เราหน่อยนึง พอดีพอดีอ่ะที่ภูผาพอดีพอดีแต่ที่อื่นน่ะจะแรง ปีนี้นะเราเห็นแล้วถ้าพี่ภูผาพอดีพอดีที่อื่นแรงเลยตอนนี้ ปีนี้หนักเลยจริงๆของเรานี่พอน้ำพอแต่ที่อื่นนี่จะลำบากปีนี้ นะ โลกร้อนภัยพิบัติใกล้แค่เอื้อม สำนักข่าว เอ เอฟ พี รับ ร่างรายงานว่าด้วยผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศต่อโลกและมนุษย์ฉบับใหม่ล่าสุดที่กำลังเตรียมการเพื่อนำเสนอต่อสหประชาชาติ ยู เอ็น ซึ่งจัดทำ โดยคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ไอ พี ซี ซี คณะที่ปรึกษาพิเศษของ ยู เอ็น ว่าด้วยภาวะโลกร้อนนะ เนี่ยว่าปัญหามาจริงๆรายงาน สี่พัน หน้าจัดทำขึ้นเพื่อให้เป็นข้อมูลทางวิชาการที่ทรงพลังถึงขนาดสามารถโน้มน้าวให้เกิดการตัดสินใจเชิงนโยบายสำคัญจากบรรดาผู้นำนานาประเทศที่ มีกำหนดจะเผยแพร่อย่างเป็นทางการในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง นี้ล่าช้ากว่ากำหนดการประชุมสุดยอดของสหประชาชาติว่าด้วยภูมิอากาศความหลากหลายทางชีวภาพและระบบอาหารซึ่งจะมีขึ้นในสหราชอาณาจักรปลายปีนี้อย่างน่าเสียดายว่างั้นนะ น่าเสียดายรายงานไม่ทันว่างั้นมันจะมีปัญหา เพราะว่าในร่างรายงานใหม่นี้แสดงหลักฐานและความเชื่อมโยงที่ชี้ให้เห็นข้อเท็จจริงสำคัญที่แตกต่างออกไปจากรายงานฉบับก่อนอยู่หลายประการและที่สำคัญที่สุดคือการให้หลักฐานและข้อเท็จจริงใหม่ที่แสดงให้เห็นว่าผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศนั้นไม่ได้จำกัดว่าต้องเกิดขึ้นใน จะเกิดขึ้นเมื่อโลกร้อนขึ้นสององศาหรือสี่องศาเซลเซียส เมื่อเทียบกับระดับก่อนหน้ายุคอุตสาหกรรมแต่อย่างใดแค่ร้อนขึ้นหนึ่งองศา เซลเซียสนี่นะผลกระทบก็เกิดขึ้นแล้วแต่นี่มันจะขึ้นสองถึงสี่เลยแค่หนึ่งนี่ก็ขึ้นแล้ว ผลกระทบก็จะเกิดขึ้นแล้วและจะยิ่งหนักหนาสาหัสมากขึ้นตามระดับการเพิ่มของอุณหภูมิกับการเตรียมการรองรับและบรรเทาผลกระทบแบบจำลองใหม่ของ ไอ พี ซี ซี แสดงให้เห็นว่าผลกระทบจากภาวะโลกร้อนเกิดขึ้นมาแล้วและยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นตามลำดับในตอนนี้จะและจะหนักหนาสาหัสกว่าที่คิดไว้เมื่อถึงครึ่งศตวรรษนี้คือในปี สองพันห้าสิบ ไม่ใช่เริ่มได้เห็นผลกระทบกันในปี นะ สองพัน สองพันหนึ่งร้อย คือมันจะย่อเข้ามาอีกเร็วขึ้นมาอีกแต่ก่อนเขาว่าเขาจะเห็นผลมากปี สองพันหนึ่งร้อย ปีนี้ตอนนี้ปี สองพันห้าสิบ จะหนักแล้ว นะไม่ใช่ สองพันหนึ่งร้อย อย่างที่คิดกันไว้ในตอนแรกแต่อย่างใดว่างั้นนะสถานการณ์ในปี สองพันห้าสิบ จะเลวร้ายมากเพียงใดขึ้นอยู่กับเรา ร่วมมือร่วมใจกันลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกชะลอภาวะโลกร้อน ได้มากเท่าใด นะแม้จะ แต่แม้จะรักษาระดับให้สูงขึ้นไม่เกิน หนึ่งจุดห้า องศาผลลัพธ์ที่ได้ในปี สองพันห้าสิบ ก็สาหัสสากันมาก และหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ว นะอย่าว่าแต่ สองพันห้าสิบ เลยปีนี้ สองพัน อะไร สองพันสิบสอง อ่ะ ปีนี้นี่ก็หนักแล้ว ปีนี้ก็หนักแล้วอย่าว่า สองพันห้าสิบ เลยปีนี้ก็หนักแล้วแต่ สองพันห้าสิบ จะหนักกว่านี้อีกเยอะว่างั้นนะ อ่ะปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะโอ้ขอโทษขอโทษปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว สองพันยี่สิบเอ็ด ก็หนักมากแล้วแล้วอีกแค่ไม่เกินสามสิบปีนี่อีกประมาณ ยี่สิบกว่าปีเท่านั้นเองยี่สิบเก้าปี ยี่สิบเก้าปีนี่ก็เขาบอกอีกอีกประมาณยี่สิบปียี่สิบกว่าปีนี่จะหนักมากว่างั้นอาจารย์ว่าปีนี้ก็หนักมากแล้ว และปีต่อๆไปจะหนักมากไปอีกเพราะคนลดกิเลสได้ยาก พระพุทธเจ้าบอกคนลดกิเลสได้ยากเพราะฉะนั้น มันจะยาก นะ นี่เขาบอกว่าแม้จะรักษาระดับให้สูง ระดับให้สูงขึ้นไม่เกินอุณหภูมินะไม่เกิน หนึ่งจุดห้า องศา ผลลัพธ์ที่ได้ในปี สองพันห้าสิบ ก็สาหัส มากและหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ว องค์การอุตุนิยมวิทยาโลกคาดไว้เมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมาว่าโลกจะเข้าสู่ระดับอุณหภูมิที่สูงกว่าระดับก่อนหน้าการปฏิวัติอุตสาหกรรม หนึ่งจุดห้า องศาภายในปี สองพันยี่สิบหก นี้อีกห้าปีปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะอีกห้าปีนี้เอง นี่นะเขาบอก ไอ พี พี ไอ พี ซี ซี ประเมินว่าภายในไม่ถึงสามสิบปีนับจากนี้แป๊บเดียวนะสามสิบปีนี่ไม่ได้นานเลยนะเนี่ย โลกจะเผชิญกับสถานการณ์การสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตหลากหลายสปีชีส์แน่นอนทุกวันนี้ก็แดดร้อนนี่นะเดินออกไปตากแดดนี่แดดออกแป๊บเดียวนี่ร้อนแทบตายเลยนะแสบแทงเข้าไปถึงข้างในเลยนะมันไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย โอ้นี่ขนาดเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีนะถ้าไปอยู่ในที่ไม่ดีหนักกว่านี้อีกพี่น้องเราลงไปข้างล่างบอกหนักกว่านี้ต้องไม่รู้กี่เท่าเลยหนักเลยนะหนักกว่าภูผาไม่รู้กี่เท่าเลย นะ เกิดโรคระบาดแพร่หลายกว้างขวางมากขึ้นแน่นอนตอนนี้ก็เอาไม่อยู่อยู่แล้วนะ มันสิ่งแวดล้อมแย่เชื้อโรคมันจะพัฒนาตัวเองมันจะต่อสู้ขยายตัว โรคจะมากกว่านี้อีกจริง เผชิญกับอุณหภูมิร้อนแรงเหลือเชื่อใช่เราโดนแล้วเนี่ยทั่วโลกโดนขนาดเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดียังบางทีรู้สึกแสบแป๊บเข้าไปเลยนะแต่ว่าเรามียาเก้าเม็ดก็เลยสู้ได้นะไม่ยากไม่ลำบากเราสิ่งแวดล้อมดีแล้วก็มี เทคนิคของเราเทคนิคเก้าข้อยาเก้าเม็ดเราเราก็สู้ได้ไม่ยากไม่ลำบาก ระบบนิเวศล่มสลาย พังหมด เมืองใหญ่ริมชายฝั่งต้องรับมือกับระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นมากแน่นอน ภาวะอุณหภูมิสูงโตงไม่เพียงทำลายชีวิตอย่างฉับพลันยังก่อให้เกิดปัญหาเรื้อรังขึ้นในสังคมผู้คนต้องอพยพ ผลผลิตอาหารเสียหายซ้ำซากอาหารนี่จะปลูกไม่ได้เสียหายซ้ำซากเลยเดี๋ยวท่วมเดี๋ยวแล้งเลย เกิดทุบทุบโภชนาการคือขาดอาหารกันเกิดทุพโภชนาการ ทุบทุละนั่นแหละทุลกันดารนั่นแหละทุบเนี่ย ทุลกันดารนั่นแหละพระเนี่ยจะมาจากภาวะนะนะ นะทุพโภชนาการเนี่ยมันโอ้โหมันทุรกันดารมันขาดแคลนทุพโภชนาการอาหารขาดแคลนและโรคระบาดร้ายแรงตามมาเขาว่างั้นโรคระบาดจะร้ายแรงตามมา สรุปความง่ายๆคือว่า ไอ พี ซี ซี ประเมินว่าผลกระทบรุนแรงจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศจะเกิด จะเกิดเร็วขึ้นและรุนแรงมากขึ้นกว่าที่คิดกันไว้ในตอนแรกนั่นเองนะนี่ต้องเตรียมตัวไว้เลยนะเนี่ย เราลูกหลานพุทธะเราก็ไม่กลัวเนาะไม่กลัวพระพุทธเจ้าบอกปฏิบัติศีลนะผู้นำผู้ตามปฏิบัติศีลแล้วลมฟ้าอากาศจะดีนะฤดูกาลต่างๆจะดีแต่คนไม่รู้จักศีลที่ถึงขั้นกำจัดกิเลสความอยากได้นี่แหละจะซวยบรมซวยเลยเพราะ ฤดูกาลจะแปรปรวนหมดแล้วก็จะเกิดภัยพิบัติหมดเลย ถ้าไม่กลับมาหาศีลที่แท้จริงเนี่ยเรียบร้อยเลยตายอย่างเดียว ข่าวสดออนไลน์ รัฐบาลอังกฤษเตรียมแบนโฆษณาอาหารขยะ หลังสามทุ่มเหตุประชาชนเริ่มเป็นโรคอ้วนเอ้านะเนี่ยอาหารขยะทั้งหลายเนี่ยสร้างโรคอ้วนบอกจะไม่ให้โฆษณาแล้วว่างั้นนะ นะพวกพิษสาหัสทั้งหลายเนี่ยดูแล้วนะหน้าตาเนี่ยพิษสาหัส พวกอาหารขยะทั้งหลายนั่นแหละ ไม่ใช่อาหารสดใหม่ไร้สารพิษเนี่ยพวกแปรรูปที่เป็นขยะ ดีละ แนวหน้า แค้นสะสมมานาน คุมตัวลูกทรพีฆ่าพ่อฝังดินทำแผนอ้างแค้นสะสมขัดขวางสิ่งที่อยากทำเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะไอ้ความอยากเนี่ยเห็นไหมล่ะเพิ่มเข้าไปสิเพิ่มเข้าไปสิเพิ่มความอยากเข้าไปสิไม่รู้จักลดสิมันทำชั่วได้หมดนะโอ้ฆ่าพ่อแม่ผู้ปกครองได้หมดเลย นี่แหละไอ้ความอยากนี่มันน่ากลัวที่สุดเลยถ้าไม่เรียนรู้การกำจัดความอยากนะ มันจะเกิดภัยอันนี้ขึ้นนี่แหละ คนไกลตัวใกล้ตัวก็จะ ทำร้ายกัน ทำร้ายกันเลยเพราะไม่ได้สมใจอยากนี่ทำร้ายกันได้เลยนะเนี่ย ทำร้ายกันได้เลยเลวจริงๆเลยนะความอยากนี่แหละคือความเลวตัวจริงเสียงจริงเลยแหละเลวจริงๆเลยเนี่ยดูสิมันอยากได้มากๆมันไม่ได้ดังใจอยากมันโมโหมากมันทำร้ายคนที่ไม่สนองความอยากของมันทันทีเลยนะนี่คือกิเลสมันเป็นอย่างนี้ มารร้าย กิเลสร้ายมันเป็นอย่างนี้แหละ นะมันเลวร้ายมากต้องเรียนรู้ความการแก้ปัญหาความอยากกัน โอ้โหเนี่ย นี่มันทำอะไรล่ะเนี่ย มันบอกโอ้ ที่บุรีรัมย์เนี่ยนะสภ.บ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์นำกำลังตำรวจตำรวจคุมตัวลูกทรพีฆ่าพ่อฝังดินทำแผนอ้างแค้นสะสมพ่อโชคพูดขัดขวางไม่ส่งเสริมในสิ่งที่อยากทำเห็นไหมล่ะบอกอยากสมัครเป็นสสก็ไม่ส่งเสริมแถมดูถูกบอกให้ไปตายน่ะหลังสังหารยังขโมยเอาบัตรคนจนพ่อ คนจนพ่อไปจำนำเพื่อเป็นค่ารถหลบหนีหนุนมันเอาหมดทุกอย่าง มันความอยากเนี่ยมันเลวร้ายจริงๆเลย เลวร้ายความอยากมันเลวร้าย ไทยรัฐออนไลน์ เกษตรบ้านหนองเม็กปลื้มผลิตภัณฑ์อินทรีย์ออเดอร์พุ่งสร้างรายได้งามอ้าวดีนะบ้านหนองเม็กกับไทยรัฐออนไลน์ก็เอาดีจังหวัดอำนาจเจริญ เกษตรกรแปลงใหญ่ผัก อินทรีย์บ้านหนองเม็กจังหวัดอำนาจเจริญรวมกลุ่มผลิตผักหลากหลายได้มาตรฐานรองรับส่งขายเอกชนสร้างรายได้สู่ชุมชนนะอ้าวดีดีเอาเลยเอาเลย นะอ้าวส่งกำลังใจให้สู้ๆเลยนะอ้าว นะแนวหน้า ทหารพรานทำนาเหมือนกันโอ้ใจหล่อทหารพรานวางอาวุธลงแขกดำนาช่วยชาวเขาผู้พิการทางสายตาแต่กำเนิดโอ้อนุโมทนาด้วยนะอนุโมทนาด้วยทหารพรานไปช่วยกันดีทหารทำอย่างนี้แหละดีมาก นี่ที่อำเภอแม่ระมาดนะ หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่สามสิบห้าอนุโมทนาด้วยนะ ดีอย่างนี้แหละดีมาก นะ บ้านเมือง ฮือฮาเด็กปสองขับรถไถนา ปลูกข้าวใช้เป็นอาหารกลางวันว่างั้น โอ้โหนะอันนี้ปสองโรงเรียนบ้านสำราญตำบลโนนธาตุอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นเอาเอาฝึกฝนกันไปทำกันไปส่งเสริมกันไป นะเอาให้พอเหมาะพอดีเอาให้ปลอดภัยกันแล้วกัน ให้ผู้ใหญ่ช่วยดูด้วยให้ปลอดภัยกันแล้วกัน นะสธสามร้อยหกสิบองศา สธย้ำเปิดเรียนสิบสี่มิถุนาไม่บังคับให้มาโรงเรียน สธสาธารณศึกษาธิการย้ำ เปิดภาคเรียนตามเดิมสิบสี่มิถุนาหกสี่ไม่บังคับให้มาโรงเรียนไปก็ติดโรคพอดีแล้วนะตอนนี้โควิดเอาตายเลยแหละตอนนี้ ต้องเรียนที่บ้านเรียนออนไลน์เป็นหลัก นะศึกษาธิการบอกว่าโรงเรียนต้องเลือกรูปแบบการสอนที่ปลอดภัยไม่บังคับว่าต้องมาจัดการเรียนในสถานของโรงเรียนสามารถจัดการเรียนการสอนในรูปแบบอื่นๆได้ตามความเหมาะสม สามารถจัดให้มีการผสมผสานมากกว่าหนึ่งรูปแบบได้และนับชั่วโมงการเรียนการสอนด้วยว่างั้นนะตอนนี้ศึกษาธิการเนี่ย นะจำนนแล้วสถานการณ์อย่างนี้นี่ไปโรงเรียนอันตรายมากก็เลย ยังไงก็ สามารถจัดการ ยังไงก็ต้องมีการเรียน จัดการเรียนแบบผสมผสานแบบบูรณาการได้เลยว่างั้นนะและนับชั่วโมงได้เรียนออนไลน์เรียนบูรณาการต่างๆได้แล้วนับชั่วโมงการเรียนการสอนด้วยนะดีดีดีมากดีมาก นะนี่ของเราก็เปิดเหมือนกันนะของเราตอนนี้ในเปิดการเรียนการสอนออนไลน์ทั้งผู้ใหญ่ก็มีทั้งเด็กก็มีนะเดี๋ยวนี้เนี่ยเด็กนี่เรานอกจากเรียนนะที่นี้เราเราก็เรียนสมทบด้วยทีนี้เปิดให้เด็กเรียนสมทบ พ่อแม่ผู้ปกครองอยากให้เด็กเรียนรู้ธรรมะก็มีการเปิดเรียนตอนภาคเย็นนะ อ่าก็จะมีท่านใดสนใจก็ติดตามได้นะของแพทย์วิถีธรรมเราก็ติดตามจะมาเรียนตอนไหนก็ได้นะเรียนดีปฏิบัติดีเรียนศีลเรียนธรรมให้ดีนะปฏิบัติได้ดีเราออกใบประกาศนียบัตรให้ด้วยนะเราออกใบประกาศนียบัตรให้นะ ออกให้เลยนะถ้าเรียนได้ดีปฏิบัติตัวได้ดีแล้วเป็นคะแนนได้ด้วยไปเทียบโอนที่โรงเรียนไหนโรงเรียนไหนก็ได้นะจะไปเทียบโอน ที่โรงเรียนไหนก็ได้ทั้งนั้นนะ ก็ได้นะเราก็เปิดเรียนรู้เน้นธรรมะเป็นหลักนะหรือจะมาเรียนเพื่อที่จะให้มีธรรมะนี่แหละเป็นแก่นเป็นแกนก็ได้จะได้ใบประกาศด้วยก็ได้ อ้าวก็สมัครได้นะของสถาบันวิชารามเราก็สมัครได้จะเปิดเป็นคราวๆเป็นรอบๆรอบๆรอบๆก็สมัครได้เลยเรียนทางบ้านได้เลยอย่างตอนเย็นอย่างเงี้ยก็เรียนได้นะ เราเปิดเป็นคราวๆสอนเน้นธรรมะสอนเด็กนักเรียนส่วนผู้ใหญ่ก็ติดตามกันไปได้ได้ อ่าจบข่าว มีท่านผู้ชมทางบ้านนะมา